ทางเข้าไปเบิ่งสกายวอล์คครับพี่น้อง สกายวอล์คของวัดพระธาตุจอมทองครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าครับ แดดก็สิฮ้อนจักหน่อยครับพี่น้อง วัดพระธาตุจอมทอง ตั้งอยู่อำเภอเมืองครับพี่น้อง จังหวัดพะเยาเนาะ นี่ครับผมบรรยากาศ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามลสิพาไปย่างไปเบิ่งครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์ค นี่ครับผม แต่ว่าแดดก็สิฮ้อนจักหน่อยครับ เพราะว่ามาประมาณ 10 โมงเช้าครับ นี่ครับ บรรยากาศคันมาตอนเช้าถือว่าดีครับพี่น้อง นี่ครับผม ทางนี้ก็จะเป็นข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามครับ นี่ เพิ่นสร้างได้สวยงามอีหลีครับ นี่ครับผม ความสูง สวยสดงดงามอีหลีครับ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามลสิพาย่างไปทางนี้ต่อ ผู้ใดบ่เคยมาก็มาเที่ยวมาชมได้ครับ ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยาครับพี่น้อง นี่ครับผม บรรยากาศข้างๆ เนาะ ความสูงก็ถือว่าสูงเติบครับพี่น้อง สกายวอล์คพี่น้อง สกายวอล์ค ทางพุ้นก็เป็นจุดหนุ่มหน้ามลที่เดินมาเหมือนกันครับพี่น้อง นี่ เฮาสิเดินขึ้นไปทางพุ้นครับ จุดสูงสุดชมวิวสวยๆ ครับพี่น้อง อันนั้นสิเป็นวิวกว๊านพะเยาครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง สะออนเพิ่นเนาะ สร้างได้สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับผม ตื่นตาตื่นใจครับพี่น้อง กับจุดชมวิว ทางพุ้นก็สิเป็น นั่นแหละครับผม ข้างบนเป็นหอระฆัง เดี๋ยวจะพาขึ้นไป นี่ข้างล่างก็จะเป็นตู้บริจาคนะพี่น้องนะ นี่ครับผม ทางขึ้นไป พุ้นล่ะ โอ้ พี่น้อง สวยสดงดงามครับพี่น้อง ทางนี้เขาเจ้าปิดไว้อยู่ครับ ขึ้นไปบ่ได้ครับ เข้าไปบ่ได้ นี่ครับผม อาจจะลมพัดพี่น้อง ทำให้ความเสียหาย เขาเจ้าบ่ทันซ่อมแซมเนาะ เป็นกระจกครับพี่น้อง พุ้นล่ะครับผม ตรงพุ้นนี่สิเป็นกว๊านพะเยานะพี่น้อง พุ้นล่ะ เห็นไหมครับ กว๊านพะเยา สุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง กว๊านพะเยาครับ โอ้ย สวยงามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าสร้างมาสุดยอดครับ ทางนี้ก็จะเป็นหอระฆังพี่น้อง หอระฆัง นี่ครับผม ระฆัง ผู้ใดบ่ทันเคยมาก็มาเที่ยวชม มากราบไหว้พระได้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าวิวสวยงามครับ เสียดายหม่องหั้นเขาเจ้าบ่ทันให้เข้าไปครับพี่น้อง ฝนตกพายุเข้า ก็เลยได้รับความเสียหายเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นล่ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งเอา งามอีหลีพี่น้องเนาะ เบิ่งวิวเอาเด้อพี่น้องนะ พุ้นล่ะ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนุ่มหน้ามลได้เด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ